รีบมาด้วยเวลาเหลือน้อยแล้ว
รับทราบ
แล้วโลกก็สันติสุขตลอดกาล
ปฏิบัติภารกิจยอดเยี่ยมมาก
ยินดีครับครู
มาสด้า BT 50 Pro ใหม่ขับเคลื่อนทุกสิ่งให้เป็นจริงได้
สนใจทดลองขับวันนี้รับฟรีก่อนใคร ทีเชิ้ตจากภาพยนตร์ซุปเปอร์ฮีโร่ The Avenger ที่โชว์รูมบริษัททีเจรุ่งเรืองจำกัดมาสด้าร้อยเอ็ดทางออกไปจังหวัดมหาสารคามโทรศัพท์ 043 524 444 บริษัททีเจรุ่งเรืองจำกัดมาสด้าร้อยเอ็ดศูนย์บริการมาสด้ามาตรฐานเพียบพร้อมด้วยทีมช่างพนักงานต้อนรับที่เป็นกันเองห้องบริการรับรองลูกค้ามาตรฐานแอร์เย็นฉ่ำและเตรียมพบกับ All New Mazda 3 มิถุนายนนี้ที่บริษัท เจ.ที รุ่งเรืองจำกัด มาสด้าร้อยเอ็ด